ด้านการข่าวเกี่ยวกับความมั่นคงใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และ4อำเภอจังหวัดสงขลา รวมทั้งเขตเศรษฐกิจ ในปัจจุบันมีความพยายามก่อเหตุร้ายอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อพื้นที่เมืองเศรษฐกิจหาดใหญ่ และโดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ ดังนั้นการดูแลรักษาความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยว จึงถือเป็นภารกิจที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสภ.หาดใหญ่และภาคีเครือข่ายมีเป้าประสงค์ที่ต้องการสร้างความเชื่อมั่น ให้นักท่องเที่ยวรู้สึกปลอดภัย
ครับวัตถุประสงค์ของการจัดในครั้งนี้เนื่องจากว่าผู้กำกับหาดใหญ่และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหน่วยงานสันติบาลและความมั่นคงนะครับต่างประเมินสถานการณ์กันว่าเราไม่ควรไว้วางใจ ใน เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวเนื่องกับ3จังหวัดหรือว่า เหตุการณ์ต่างๆที่ อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต เราก็เลย ร่วมกับทุกภาคส่วน นะครับทั้งวิทยุเครื่องแดงทั้งตำรวจทหาร ฝ่ายปกครองทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในหาดใหญ่ ให้เกิดความ มั่นใจและปลอดภัย ว่าคนมาเที่ยวหาดใหญ่นั้นต้องมีความปลอดภัย เพราะว่าหาดใหญ่นั้นเป็นเมืองศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจการลงทุนการค้าการคมนาคม เราจะเป็นอย่างยิ่งเรื่องความปลอดภัยขอให้พี่น้องเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าที่ของบ้านเมืองด้วยถ้ามีเหตุหนึ่งเหตุใดที่อาจจะเกิดความไม่มั่นใจขอให้แจ้งมาที่ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าทหารตำรวจหรือฝ่ายปกครอง เราต้องทำให้ปลอดภัยสูงสุดเมื่อมาเที่ยวหาดใหญ่เพราะฉะนั้นขอฝากทุกภาคส่วนไว้ด้วยนะครับ โอเคเข้มแข็งนี่มือปืนผู้กำกับหาดใหญ่นะ คนนี้
เสียเสีย
นะ
เสียเลย ครับ
ที่ ทำให้ ครับ มาแชร์ของเทศบาล
ช่วยได้เยอะมาก
ท่องเที่ยวลูกน้องเก่า ลูกน้องเก่าหมดเลยพี่ นะตำรวจหาดใหญ่ตำรวจท่องเที่ยว นี่ก็ลูกน้องปัจจุบันเนี่ยอดีตลูกน้อง ผมที่ได้บุญนะลูกน้องช่วยทำงาน นี่ตม.ผู้กำกับไปเรียนใช่ไหม ผู้กำกับตม.ในลูกเขยพี่แจ๊ดนะ
เอ้าเหรอครับ
ลูกเขยพี่แจ๊ดทำรุนวิทย์ ผู้กำกับชื่ออะไรวะ ไม่เคยเจอผู้กำกับแล้วผู้กำกับไม่เคยเจอเลย ผู้กำกับเจอใจ แล้วผู้กำกับไปไหนวะ บวชอ่ะ ไม่สึกแล้วเหรอ บวช อ้าวลูกเขยกูบิดไม่สึกแล้วรุ่นเดียวเองเปล่าวะผู้กำกับมพเนี่ย
บวชนะ
ได้รุ่นเดียวเปล่าวะ อ๋อดีนี่เหรอเข้าใจเข้าใจไหม เข้าใจไหม นี่ยิงไม่เข้ามาเนี่ย
ครับ แน่นครับนี้
นี่เกาะอ่อนใช่ไหม
เกาะอ่อนครับพี่
แต่ปืนสั้นยิงไม่เข้าเกาะอ่อน
ปืนสั้นไม่เข้าแน่
ยิงไม่เข้า สันติบาลเลยครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
การให้การข่าวดีตลอดเลยครับเขา
ช่วยการข่าวสันติบาลสำคัญเยอะ เอาการข่าวไว้ฝ่ายสืบสวน นะประสานกันสองฝ่าย เราได้วางแผนป้องกันได้ตรงไหนตรงไหน เข้าใจไหมพวกเก่าๆงั้น ยังกี่ปีเลย2 ปี ได้หรอกเองไหมต้องเปลี่ยน ขอบใจครับอาจารย์ ตรงนี้เรา ให้ต้อง ไม่เข้าก็ไม่ได้นะ ขอบใจอาจารย์บอกผบด้วยนะขอบคุณมากลงปี ขอบคุณทุกคน ที่ขาประจำ
ที่แจกครับทำมาให้เป็นที่ระลึกกับเครือข่ายภาคเอกชน
เอาพวกมึงแจกดีกว่า
อ่ะ
กูจะเลือกตั้งว่าแจก
ไปเลยแจก
ขอบใจขอบใจขอบคุณ ขอบคุณตอดที่หน้าเพื่อวันนี้ครับใจได้ ขอบใจมาขอบใจมาไอ้พวกนี้